ป้าสวัสดีครับเชิญครับโรบัสลำเพลินลำเชียวครับป้าด
ดอกอะไรแต่มันมันเป็นซิวไง
ป้าลูกไส้ผมนี่หมานนี่เลยทุกมือเลัย
สวัสดีคร บ สิบนิ้วยอบรรดาน้อมเปรียบแล้วคืออย่างหอมแฟนมาล้อมจนแน่นอังแฟนๆเราค่อยฟังต้นน้ำในมือนี่นิทานเกียก็ใส่ก่อน
มาลีนา
เบ้าต้นน้ำจะได้ย้อนนิทานก็แก้มสมัย คอยปรับปรุงไปตามยุคระหว่างคนเจริญแล้ว เป็นหมอลำแถวหน้าพัฒนา บ่คือเก่า เขาเลยเถือกใจมัวเจ้าให้ไปเยี่ยมแวะยาม อำเภอหยัง ฮะ อำเภอเลิงนกท่าผู้เด้อเจ้าขึ้นจังหวัด ยโสธรบ้านน้องอยู่ ให้พี่จำน้อเจอไว้ขั้นไปบ้านไปพักโซโอ้ยพี่เอ๋ยได้บ่ได้บ่
ป้าดไปใส่ติงตัวลูกไปนะครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ตัว ชมบรรยากาศโอ้ แม่ครับสวัสดีตอนเช้าครับ อะไรนะ ปาด
ยอดเลย
เออ
จะบอกให้นะ
นี่ผมแปลว่า
ไดมอนด์น่ะ
ไดมอนด์ไดมอนด์
พ่อ เนี่ยเขารังแกหนู
ฟ้องฟ้องเลย
ใครรังแกไม่มี
เนี่ยพ่อดูสิเนี่ยพี่บอมแปมรังแกม่อนกับพี่ช้างอ่ะ
ปาด
เพื่อน
อะไร
มึงดูเขาทำกูสิ
พี่เอกกล้าแกล้งมึงนะเพื่อน
เออพระเอกฮอตดี้กับพระเอกช้าง
พี่เอกพี่บอมแปมแกล้งม่อนกับพี่ช้างอ่ะ
ใครจะกล้าแกล้งไม่ใช่ช้างไอ้เข้าใจผิดแล้วอ่า ปักปั๊มแล้วนี่ปักปั๊ม
ถ้าพ่อนี่แหละถ้าพ่อการใช้
ดูสิ ดูหน้าม่อนสิ
ปักปั๊มมากเลย
ไม่อยู่ก็โดนแบบนี้แหละ
หน้าม่อนกับพี่ช้างเลอะขนาดเนี้ย
ไม่รู้ไม่มีพ่อก็อย่างนี้แหละ เขาก็ทำร้าย
อันนี้มึงเข้าข้างกู
ดู
เข้าข้างมึงเพื่อน
อ้าว
ดูสิดูหน้าม่อนดิเลอะมากเลยพี่บอมแปมแกล้งม่อนดูสิดูหน้าพี่
เดี๋ยวเจอ
เออ
ช้าง
ไม่ยังไหมมากกว่าได้เจอกูแท้
นี่หน้านี่ก็เลอะมากเลยดูสิ
ดูสิอันเนี้ยไม่เห็นเรื่องอะไรเลย
เออ
กูจะจ้อยางรถมึงไหม
สงกรานต์มึงเตรียมมาเยอะๆนะเผื่อกูด้วย
เอาไปแล้วเหรอ
เผื่อกูด้วยนะ
ไปแล้วเหรอ
อ้าว
ไม่ไม่ทำอย่างนี้มันก็ไม่ล้างหน้าไง
อีหลี อันนี้ความจริง
ไม่ทำอย่างนี้มันก็ไม่ล้างหน้าไง
จนหง่ายกับพระท่านลางเลย
เอาอีหลีไปหานางงานเลยนั่งคาทายคลิปเฉยสนามก็จะล้าง
เวลาจะติดตั้งน้ำไม่เวลาตั้งล่างหรอ
นี่ มาเห็นบอกงานอยู่อันสอข้อจันนั่น
ไม่ได้
ล้างหน้าใบที
มี งานเหรียญสามสูบล้างน้ำไปที่
เรียนหกโมงแรง
เดี๋ยวผมบอก
เออ ใบทีมันก็จะล้างหน้าเนาะ
ตาย
บ่ได้ว่าเรื่องนี้เหนียวเหนียวแหมเป็นคนเรียบร้อยสะอาดสะอ้านอืมใช่ไหมการันตีจากไดมอนด์ได้เลย
ใช่ เอ่
ใช่ไหม
อ
เอาทำไมอ่านานจัง
ใช่ใช่ใช่
เออมาตัวนี้ก็ได้
ครับ
ตัวนี้ไหมหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจออนไลน์ด้วยนะครับขอบคุณ ที่ขอบคุณน้องครับผม ขอบคุณความรักความเมตตา
อืม
ครับ
ยูบินมันขึ้นจากไหน
<laughs> จิบพึ่งบืบเอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอน้องหัวมวลหยอกกันตามภาษาพี่น้องหลังห้าน
เจอกันเอ่อ โอ้ยเดี๋ยวนี้มีเยอะร้อยเอ็ดก็เลยเยอะ
ควรกันพอกันไปคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าซิมี่
โพนทองอีก
อ่าอีหยังให้พี่น้องรับชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อต่อครับผมจากนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณครับว่า
สวัสดีครับสวัสดีดูเททั้งนี้
ฮะ
เขาได้คลิปหนึ่งแล้วเขายังไม่ได้เขา
ท่านนี้ไปแล้ว
สองแล้วทั้งนี้สอง
คลิปอยู่
เห็นไหม
โอ้ย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลยแท้แท้แท้
เจ้าทำให้อายมีวาเลนไทน์ทุกวัน
โอ้น่ะ เรียบร้อย เอ้า
คอยให้ของขวัญ
ควัน
ผ่านเดินหัวใจ
เออ หัวใจ
กล่องเขางามๆเลยกล่องเขาเลย
มอบกุหลาบแดง
หลับแด ง
ผ่านรอยยิ้มเติมแดงให
ยิ้ม ยังไงคือบ้อก
ชุดหนังใจอายรอดตายจากความหม่นหมอง
ไอ้ มากหลายเพลงนี้ตะกี้อุ้ยตะกี้พะนะ โอ้ยลือ
เอ้า แล้วเมื่อวานมาทางไหนทางนี้บอก
ก่อนจบมหกร้องได้หมด
ครับ
เออดี
ก่อนจบมหกได้หมดอัลบั้มเลยนะ
จบมหก
อัลบั้มเนี้ย
ตอนนี้ตอนนี้ล่ะ
เอาไปเรียนมหาลัยเลยไม่ได้ร้องเพลงอีกเลย
เดี๋ยว
ไม่จบมหกตอนนี้
เดี๋ยวทางไหนครับ
โอ้จบมาสิบปีแล้วหนู
ม่อน ถ้าทางไหนเข้าข้างหลังอ่ะเดี๋ยวพ่อจะไอเอาขีดเส้นทางมาให้
ลืมหมดแล้ว
ได้ครับอ่ะ
เพราะทางนี้มาไม่ได้อยู่แล้ว
ขอบคุณครับ อันนี้คือคุณพ่อเป็น จี พี เอส ให้
เดี๋ยวไปแสดงความยินดีกับบอมแบมก่อน
มาหอดเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหน
ไปแสดงความยินดีกับน้องบอมแบม
โอ้
มาอะไรเป็นแสนนะวันนี้
เหรอ
รวมๆกัน
พาด
สวัสดีครับ ลงทุนยังไม่ได้ลงทุนยังไม่ได้ต่อทุนเลยนะ เจ้าของช่องไม่ได้ถอด นี่เจ้าของมาไล่นี่กำลังเปลี่ยนสูตรอยู่พี่น้อง
ปาด
มาดูก่อน
คือแบบพวกหน่อยแต่ว่าสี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 
สักพ่วงสองพ่วงพอดีพอดีพ่วงอยู่ใส่
ว้าสีตัวนี้แม่คือสีม่วงอะ
แม่เขาเน้นจำนวน แม่
เออก็แบบนี้ล่ะ
บ่เน้นใหญ่แต่เน้นจำนวน
บ่เน้นใหญ่แต่เน้นเอ่อ เน้นความ
ไม่ไม่ไม่เน้นใหญ่แต่
แต่เน้นเรียบหรูเท่เท่
ไม่เน้นใหญ่แต่เน้นสี อ่า
เน้นเอายัดใส่รถได้บ่
ปลาเป็นสีม่วงเลยปะเนี่ย
เพราะว่ามาหลาย <laughs>
ช่วงบรรยากาศครับกำลังลือ
โอ้ยขอขอบใจเด้อขอขอบใจ อ้ายเพชรขอขอบใจอ้าย ก็เลยรับจ้างเฮ็ด โอ้ยเฮ็ดเองก็โอ้ยเฮ็ดของงามนี่พี่น้อง
งามเฮ็ดเป็นตัว
เฮ็ดงามได้นี่อือ
อ้าวคือบ่มีกับเขาสัน
สีสวยมาก ไม่มีได้ไงนี่ไง
สีอะไร
สีเขียว
สีเขียว
ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจจากแม่เสงี่ยมนะครับ แล้วก็
ทำไมเธอไม่เปลี่ยนสีขาวอ่ะไอ้สีเทาไหม
ขอบคุณกำลังใจจาก แม่แววนะครับเฮ้ยแม่แววนะครับ สีเท่าบ่
สีเทา
อีกจักหน่อย แต่ว่ากะจังตอนใดบูคือกันนะครับบ่ทันมีน้ำเพิ่นแล้วบ่ทันมีสีเทาสีม่วงน้ำเพิ่น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกนี้เพิ่นก็จะมอบให้ไหมนี่
บ่ทันมีน้ำเพิ่นแล้ว
มอบให้ช้างอ่ะ เอาเอาแขนก่อนให้ช้างแขนเลย
อะ อะไร
อันเนี้ย
ไปแขนจังได
แขนซื่อๆดิเดี๋ยวไม่ได้ให้
แขนซื่อๆแล้วก็ถอดให้เพิ่น
<laughs>
โอ้ยจะไปแขนให้เพิ่นจังไดบ่ได้ดอก
กำลังใจกำลัง
บ่ทันมีหรอกครับบ่ทันมีวาสนาปานนี้
กำลังใจจากไอเพชร
บ่ทันมีวาสนาปานนี้นะดีใจกับน้องด้วยนะครับโอ้
อ่าเพื่อถือเป็นเพื่อนัก อ่ะจะลงคลิปหรอบ่
บ่ครับพอพญา
อ่านี่มื่อนี้คนงานมาแล้วอ้าว <laughs> ครับผมคุณครูครับคุณครูไปใส่ครับคุณครูสวัสดีครับคุณครูไปสอนหนังสือไปสอนนักเรียนหรอปะครับ
รู้สึกว่าสิแสบตาแล้วหลังๆ
<laughs>
เอ่อมื้อนี้กลับมาสอนเด็กน้อยรำค่ะ เดี๋ยวฮอดเวลาก็กลับแล้วล่ะ
ว้าคืออยู่ได้แหละทุกฮอปมีฮอสมุดด้วยนะ
สมมุติมันเอามาแล้วมันบ่มีหม้องใส่คะแนนตอนมาพอดีแต่ตอนกลับมันก็หล่นบุก็บ่รู้คือกัน อันนี้ไม่ได้เอาอมเลย
ขามาขา ขามาบ่เอามาหลายดอกแต่ขากลับคือดีแบก
ขากลับก็หอบกลับงงแงงปวดเหรอแน่น
รถเริ่มแรกอะบ่บ่มีหยังเด้ทุกมื้อนี้บ่มีหม้องไว้
ลงไว้รถก็คือมาบ่ได้ตอนนี้ไปกับพี่ซูแล้วก็เลยประหยัดของของน้อยลง
อ๋ออ๋อเปลี่ยนรถใหม่แล้ว
แม่นค่ะ ของน้อยลงแล้ว
<laughs> อืม บาด
หาเจ้าของรถ
คุณครูก็รอรอนักเรียนอยู่อ่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สมีนะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับกล่าวสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย